โอ๊ย พี่น้อง จะแม่นคันแข้ว อดบ่ได้แหม เออ อดบ่ได้จั่งใดวะติ อดบ่ได้นำซุมที่ว่า โอ้ย เก็บเอาคำดูถูกมาเป็นแรงผลักดันเพิ่นว่า โอ้ย มันคนละประเด็นกันแล้วหมู่เจ้า คำดูถูกคำด่า เออ สิเอามาเป็นแรงผลักดันได้จั่งใด เออ เอาคำพ่อคำแม่เฮาพู้นตั่วมาเป็นแรงผลักดัน เออ เพิ่นสั่งเพิ่นสอนเพิ่นให้เฮาสู้ชีวิตแบบใดเนาะ อืม ข้อยก็อยากหัวอยู่ในหัว ในกกลิ้นข้อยคือกันล่ะพี่น้อง อืม เขาด่าปานนั้นก็นำด่าแม่มันโลดเป็นหยังล่ะ อืม ให้มันสะใจเบิ่งเป็นหยังอะ สิมาเอาคำ อันดูถูกคำที่เขากำลังด่านี่สิมาเป็นแรงผลักดอกผลักดันได้จั่งใด เจ้าก็ด่าเขาโลดเป็นหยังล่ะ เออ เอามันไว้หาสิแตกอิหยังโคตรพ่อโคตรแม่มันกะดอกกะเดี้ยแท้ นำไปฮอดเรือนโลดเป็นหยัง อันมันด่าเทื่อหนึ่งด่าแม่มันจักสามเทื่อก็ได้ตั่วแถมให้ อือ ถือว่าแถมให้มัน อืม บ่ต้องไปซีเรียสบ่ต้องไปอิหยังพี่น้อง อยู่กับปัจจุบันบ่ต้องไปว่า เออ อันเอาคำนั้นคำนี้เขาเขาด่าเขาสิด่าสิฆ่าสิตายบ่แรงยังสิไป อั่น เอามาเป็นแรงผลักดันอยู่ โอ้ย คนละประเด็นแรงใดนี่ข้อยสิบอกให้ อืม หมู่เจ้าก็จัดการมันโลดเป็นหยังมือตีนเจ้าก็มีตั่ว อืม มันด่ามาเฮาด่ากลับ มันด่าสองเทื่อสองคำเฮาด่าสามคำแถมมันไปโลด อืม อย่างน้อยเฮาก็ได้กำไรเฮาด่าด่ารวบไปเลยบ่ต้องไปย้านพี่น้อง อืม คือข้อยนี่บ่ได้ย้านเดะนำแม่นฮอดเรือนโลดเป็นหยัง อืม คันรู้ว่ามันด่า บัดนี้กูก็บ่ได้สนใจบัดนี้ด่าผิดกันมาบ่ได้ไปของ้อขอคืนดีกับไผก็อยู่ไผอยู่มันไปเลยอย่าไปรำไร อืม มันเป็นจั่งซั้น อืม สิไปเอาคำดูถูกเขามาเป็นแรงผลักดันเพื่ออิหยังถามแหน่ เออ เอาคำดีๆงามๆกว่านั้นบ่ได้บ่ คำของคนในครอบครัวของเฮานี่พ่อแม่พี่น้องเฮาสั่งสอนเฮานี่แหม ปู่ย่าตายายนี่แหม อืม แม่นอยู่บ่เจ้าว่า เฮาบ่เฮ็ดเฮาก็บ่ได้กิน เออ ลองบ่เฮ็ดเบิ่งติล่ะเจ้าก็บ่ได้กิน เดี๋ยวสิไปซีเรียสอิหยังกับตัวนั้นข้อยถามเจ้าแหน่ อืม โอ้ย ข้อยละงึดคนอีหลี อึดตั้งแต่แนวสิอันนี้อีหลีเดะคนก็ดาย โอ้ เนาะ